ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีทุกท่านนะครับ นี่คือแบร์ไตไลฟ์หนึ่งในกระบวนการหนุ่ยทอล์กหนุ่ยโทนะครับ ทุกวันอาทิตย์แบบนี้ 10 นาฬิกาเราเจอกันตรงเวลาเผงๆเลย ทุกวันนี้นะครับเราจะต้องพูดคุยกันในประเด็นที่ผมว่าหลายคนอยากจะรู้แหละ และผมอยากจะแชร์ต่อด้วยนะ ผมมีระดับอุดมศึกษาก่อน ที่ผมขอพูดคุยกับเขาก่อนนะครับ เขาคนนี้เป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับมจธ.นั่นเองนะครับ ถ้าจะเรียกกันแบบ ง่ายๆก็มบางมดนะครับ เอาเป็นว่าอาจารย์ตุ้มผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรพลตุ้มนาคอยู่กับเราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้กระบวนการการสอนแบบออนไลน์ อาจารย์เองอยู่ในสายไอทีสายคอมพิวเตอร์อยู่แล้วไม่น่าจะยาก
ครับ
แต่มันเกิดความยากอะไรไหมในการจะเอามาใช้นะครับ
ไม่ถามว่ายากไหมไม่ยากโดยเฉพาะถ้าเราเลือกไอ้ตัวแอปพลิเคชันที่เหมาะสมอย่างเช่นผมใช้ Zoom เนี่ยแป๊บเดียวใช้ได้เลย
ไม่ได้ผิดอะไรนะที่จะเลือกอะไรบางอย่าง
ก็
แล้วก็ซูมเนี่ย มันมีข่าวแซะ แกวะเรื่องความปลอดภัย เอาจริงๆผมก็บอกหลายคนนะ แล้วเราก็เคยพูดกันไปแล้วว่า
ครับ
อะไรที่มันลับมากๆ มันก็ไม่ควรมาประชุมกับรูปแบบออนไลน์อยู่แล้ว
ถูกต้อง40 นาทีดียังไง
ลองก่อนไง ครับ
การเรียนการสอนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในสายวิทยาศาสตร์สายเทคโนโลยีหรือจะสายอื่นก็ตามเนี่ยถามว่าเด็กตั้งใจเรียนกี่นาทีตั้งแต่เริ่มเปิดฉากมานะครับ
อืม อืม อาจารย์ว่าเด็กมีสมาธิทนได้ขนาดไหน
ใช่ผมว่า
สัก
15-20 นาทีต้องโหใส่มุกมีลูกเล่นมีการเปลี่ยนบรรยากาศดูหน้าดูตาเด็กตลอดเวลาในห้องเรียนเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศไปที่สำคัญตอนเรียนในห้องเรียนเนี่ยต้องดูตาเด็กดูพฤติกรรมเด็ก ถ้าอาจารย์สอนแค่ประสบความสำเร็จในการสอนเนี่ยง่าย
ครับ
แต่ถ้าทำให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้กับเราเข้าใจไปกับเราเนี่ยอันนั้นยาก
อืม จริงนะอาจารย์เขาก็สอนกันนะว่ามารยาทของการประชุมวิดีโอออนไลน์แบบนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ทุกคนควรจะเปิดกล้องและปิดไมค์อันนี้คือมารยาทพื้นฐานเป็นไปได้ไหมที่อาจารย์จะให้เกณฑ์นี้กับลูกศิษย์ด้วยเขาจะได้รู้มารยาททางสังคมหรือทักษะในการที่จะ
อ่ะใช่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 
ทำงานแบบ work from home อะครับและอาจารย์มีการวัดผลยังไงอะวัดผลการทดสอบการเรียนอย่างเงี้ยทำยังไงได้บ้าง
ก็คุยกันแล้ว โอ้โห อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ยากมากในการเรียนการสอนโดยเฉพาะการออนไลน์นะครับแล้วสายที่เป็นต้องมีการปฏิบัติผสมอยู่ด้วยมีแลบมีการทดลองเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องยากมากแม้ว่าในสายที่ผมกำลังวิชาที่ผมสอนอยู่เป็นวิชา
อา
Electronic Circuit เนี่ย
ครับ ครับ
จริงๆมันต้องไปต่อวงจรการวัดเอามีเครื่องไม้เครื่องมือแต่ยุคปัจจุบันมันก็ยังโชคดีที่มันมีซอฟต์แวร์
อา
simulation ที่เหมือนจริงมากๆให้เด็กเข้าไป simulation แล้วเอาผลออกมาแต่เด็กจะไม่ได้ทักษะ
อา
hands on
อ๋อ
ไม่เห็นของจริงจะเป็นจุดอ่อนมากในสายวิศวะที
เป็นอย่างงั้น เอ่อ
เราก็คงต้องหาทางทำกันต่อไปว่า เลคเชอร์ออนไลน์ แต่ต้องนัดวันกันมาทำแลบแต่แลบเนี่ยต้องปรับ
อืม อืม
พื้นที่
อืม
นะครับ
อืม
อาจจะต้องทำแลบกลุ่มไม่ได้แล้วอาจจะต้องทำแลบเดี่ยว
อืม Social distancing
ใช่ใช่ใช่
อา
มีอะคริลิกกั้นการเข้าห้องแล้วเนี่ยต้องใส่หน้ากากอนามัยต้องใส่ face shield อะไรไปแล้วต้องมีการตรวจอุณหภูมิก่อนเข้าห้องคือต้องปรับปรุงกระบวนการ procedure ในการที่จะเข้าห้องปฏิบัติการกันใหม่นี่คือ new normal ที่ต้องเกิดขึ้นใน การเรียนการ
New Normal ของอาจารย์เนี่ยคือการปรับปรุงห้องเวิร์กช็อปคือเรียนในออนไลน์ไปแต่พอจะต้องลงมือปฏิบัติจริงอันนี้จำเป็นจะต้องมาเจอกัน
ครับครับ ครับ
แล้วไอ้ virtual reality หรือแว่น VR นี่มันช่วยอะไรได้บ้างไหมในแง่ของการ
โอ้โห
ให้ความรู้สึกในการจับหรืออะไรเงี้ยงานวิศวกรรมเนี่ย
ผมยังไม่เห็นตรงนั้นนะครับเพราะว่า
เออ
มันไม่ได้ครับเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยเวลาเราออกไปทำงานจริงเนี่ยมันต้องจับเครื่องมือมันต้องมีเครื่องมือมันเป็นเครื่องมือวัด
เข้าใจ
ใช่ไหมมันไม่ได้อารมณ์มันไม่ได้อารมณ์เลยนะครับอย่างที่แค่การดีไซน์วงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับ
มันยากไป อืม
simulation อย่างเดียวปุ๊บเนี่ยเห็นผลเป๊ะเลยเพราะว่า มันจะเหมือนจริงมากเพราะ
อืม
simulation เนี่ยคือคณิตศาสตร์ที่เอามาทำจะเป๊ะแต่ในงานจริงเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยมันมีความแตกต่างมันมีกลิ่นมันมีความร้อนมันมีความรู้สึกอะไรต่างๆที่จะต้องเข้าใจมันตรงนั้นเนี่ยซึ่งจะหายไปซึ่งในความเป็นจริงในด้านวิศวกรรมแล้วเนี่ยหรือวิทยาศาสตร์ก็ตามเนี่ยมันจะไม่ได้ นะครับ
ใช่เลยใช่เลยอ้าวไปฟังความเห็นอาจารย์มสวบ้างอาจารย์ปิ๊ก ยุคคนวัดนะเด็กเขาบอกว่าปิดกล้องเพราะเน็ตเขาช้า <chuckles> หรือบอกว่าออนไลน์ผ่าน PC ไม่มีกล้อง
อันนี้
<laughs>
ขอพูดเลยครับเน็ตเด็กเร็วกว่าเน็ตอาจารย์ครับ
ครับผม <laughs>
เพราะอะไรครับตอบสิครับเพราะอะไรเพราะอะไร
เออ
มันเน็ตเด็กเร็วกว่าเครื่องแรงกว่า
เด็กเร็วกว่า เด็กมันเก่งโปรโมชั่นกว่าเราเยอะมันตรวจสอบดูหมดอะจ่ายถูกสุดได้แพ็กเกจดีสุดอะไรเงี้ยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ทำไมเด็ก
เด็กเล่นเกม
อ๋อ จริงจริงแพ็กเกจเน็ตที่ทำมาเพื่อ e-sport เนี่ยมันแรงสุดๆมันมี
ครับ
speed toggle มันมีตัวปรับความเร็วยืดขึ้นลงและทำไมมันจะ
ครับ
dedicate มาเพื่องานวิดีโอคอลกับอาจารย์ไม่ได้จะมาบอกเน็ตชงเน็ตช้า
คือ มันเป็นธรรมชาติของเด็กไทยที่ถูกฝึกมาแบบนี้ว่าก็จะมีข้ออ้างจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากกลับไปที่หัวข้อที่
อ่า
คุณหนุ่ยพูดถึงว่า
ครับ
พร้อมไหมต้องตอบว่าไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแต่
ฮะ
มีคำว่าแต่เยอะมากเลยแต่ยังไงเพราะว่าล่าสุดเนี่ยผมก็คุยกับเด็ก
อ่า
ว่าเด็กที่เป็นเด็กผู้นำนะแล้วก็เขาก็ไป หาข้อมูลจากเพื่อนๆว่าความพร้อมของเด็กๆเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ประเด็นคือว่าทุกคนไม่ได้พร้อม ไม่ได้พร้อมในแง่ของเน็ตนะครับกลับไปเรียนที่บ้านเนี่ยเรานึกว่าถ้าบ้านใครขายก๋วยเตี๋ยวอะ
อ้าว อ่า อ่า
ต้องช่วยพ่อแม่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่
อา
นะฮะ
อาอา
นึกถึงภาพร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วตึกแถว 2-3 ชั้นเราต้องช่วยพ่อแม่ขายก๋วยเตี๋ยวจะนั่งเรียนออนไลน์
อา อาใช่ ใช่
พ่อแม่เห็น
อา
เฮ้ย
อืม
เสียงคนเสียงก๋วยเตี๋ยวของ อาการ
อืม
ทำก๋วยเตี๋ยวก็คงต้องมาหรือเป็นสวนเป็นไร่เป็นนา
อืมอืมๆเห็นด้วยเห็นด้วย
นะครับ สภาพแวดล้อมเขาไม่พร้อมที่จะเข้ามาเรียนเพราะนั้นเนี่ยเขาจำเป็นจะต้องที่เขาเลือกมาเรียนไกลๆเนี่ยเพื่อว่าเขาจะได้มีโฟกัสในเรื่องของการเรียนผมเพิ่งทราบเพิ่งเข้าใจนะเพราะว่าฟังจากเด็กเพราะเด็กไป survey มา เลยบอกเฮ้ย ที่เราคิดว่าคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไม่ใช่แค่นั้นนะมันคือสภาพแวดล้อมของสังคมรอบข้างเขาพร้อมที่จะนั่งเรียนออนไลน์หรือเปล่าสอบเนี่ย
ใช่ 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 อืม
ทดสอบออนไลน์เนี่ยนะครับผมก็เช็คบางอาจารย์บางท่านก็คือสอบโดย80คนก็80คนกล้องต้องโฟกัสไปที่ เขียนใช่ไหม
อืมอืม
ที่ตัวเองเขียนแล้วอาจารย์ก็จะสแกนดูตลอดเวลาแล้วว่าใครดุกดิกดุกดิกบ้างนะฮะมีพฤติกรรมแปลกๆบ้างแล้วข้อสอบจะออกไปแบบ
อาๆ ครับ
real time เด็กต้องทำในเวลาจำกัดแล้วรีบส่งการส่งเนี่ย
อา อา
ถ้าใครมีแท็บเล็ต
อืม
นะเขียนเขียนเขียนแล้ว save เป็น PDF ไฟล์ส่งได้เลยเร็วใช่ไหมฮะ
ใช่ จริงเร็วด้วย
ถ้าไม่มีต้องใช้กล้องมือถือถ่าย ความพร้อมด้านเครื่องมือก็เป็นส่วนหนึ่ง
อืม
ถ้าอาจารย์ strict ว่าไม่ได้ทุกคนเข้าใจไปว่าทุกคนพร้อมแล้วใครส่งมาช้าหรือเน็ตขาดระหว่างทางหรืออะไรก็ตาม
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงก็ตามผลการที่จะอาจารย์จะรับข้อมูลจากเด็กมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้
อืม อืม
100% แล้วเรา
อืม จริง
โทษเด็กก็ไม่ได้เด็กอาจจะอ้างเรื่องเน็ตเรื่องนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ๆอา
การวัดผลในเชิงการสอบ อาจจะต้องลดเปอร์เซ็นต์ลงมามันจะกลายเป็นเรื่องของอย่างผมเนี่ยผมให้เด็กไปดีไซน์
อา อา
วงจรมาวงจรหนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน
อืม อืม
และอธิบายอย่างละเอียด
อืม
แล้วส่ง report มาให้ผมจากนั้นเนี่ยผมจะอ่าน
อืม เออ
report แล้วผมก็ออนไลน์ถาม
เออว่าทำมาเองหรือเปล่า
ไม่ใช่ถามประเด็นในที่เขาเขียนมา
แต่ดีไงเพราะว่าไม่งั้น
อ่านเลยแล้วก็
report ไปทำกันเองอาจจะก๊อปกันมาก๊อปแปะก๊อปแปะอาจารย์ก็ถามโดยการจี้ตรงนี้ได้ด้วย
ใช่ ผมบอกเลยว่าไอ้เรื่องก๊อปมาเนี่ยอ่านแป๊บเดียวรู้แล้วฮะตัดได้เลยแต่
อา
ถ้าเขียนมาอย่างละเอียดคือการออกแบบก็พี่หนุ่ยออกแบบอะไรทุกอย่างเนี่ยพี่หนุ่ยถ้าออกแบบมาเนี่ย inner เราเต็ม
อาจริงเราทำเองนี่เราต้องรู้ในทุกลมหายใจของเราเราจะเข้าใจ
เราอ่านเต็ม ถู กถามบางประเด็นเรามองแล้วรู้ว่าจุดหลักอยู่ตรงไหนเราถามปุ๊บมันตอบได้เนี่ยเอ้ยมันทำจริง
อืม น้องโชกุนเอานะเขาบอกครูผมอะครับเขาเลือกที่จะไม่ใช้วิดีโอคอลเพราะเรื่อง privacy แล้วก็ตารางเวลาเขาขี้เกียจมาหาเวลาที่ทุกคนเขาเลยใช้วิธีอัดวิดีโอลงในระบบของโรงเรียนแทนเหมือนเป็นวิดีโอการสอนน่ะอาจารย์ว่าแบบนี้มันได้ผลไหมผมว่าไม่ค่อยได้ผล
อย่างนี้เรื่องวิดีโอการสอนเนี่ยนะครับ
อา
ทั้งผมอาจจะกระทบไปเรื่องของอะไรบางอย่างที่นโยบายที่ใช้วิดีโอในการเรียนการสอนแล้วส่งกลับมาเนี่ย
อา
แล้วปล่อยให้เด็กอยู่คุยกับจอทีวีอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ไปแล้วเพราะว่ายิ่งเด็กเล็กเนี่ยเขาไม่สามารถถ้าดูการ์ตูนในเรื่องหนึ่งแต่การสอนไม่ใช่การ์ตูนฮะ
อา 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 อา
การสอนเนี่ยมันต้อง
อา
คือถึงแม้จะเอาวิดีโอมาให้เขาดูได้แต่ต้องมีคนคอยสรุป แล้วคอยตอบคำถามให้เด็กได้ เพราะการดูการเรียนการสอนไม่ได้เพลิดเพลินเหมือนดูการ์ตูนที่เข้าใจเองได้โดยอัตโนมัติ
อา จริง
นะครับวิดีโอกับเด็กเล็กไม่ได้เด็ดขาดผมย้ำเลยต้องมีคนไม่งั้นเนี่ยถ้าทำวิดีโอมาพ่อแม่จะเหนื่อยหนักเลยเอาแค่คุณหนุ่ยอ่ะ
อืมอืม อา อา อาจริงแล้วต้องมานั่งเปิดให้ดูแล้วต้องมาจับมันมานั่งดูอีก
ใช่
คือถ้าดูยูทูบเนี่ยมันดูเองแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องเรียนมันจะไม่ดูเองไง
ใช่ ถูก
แล้วก็เมื่อกี้นี้คุณพ่อท่านหนึ่งเขียนมายาวเลยเดี๋ยวผมจะอ่านอีกทีหลังจากที่จบสายอาจารย์แต่ว่าต้องยอมรับนะว่าพ่อแม่ไม่สามารถกำชับลูกตอนเรียนออนไลน์ได้ดีเท่ากับส่งลูกไปโรงเรียนเหตุผลเพราะพ่อแม่ก็มีงานของพ่อแม่เหมือนกัน
ถูกต้อง ต้อง
ตอนนี้ผมสารภาพนะ ครั้งแรกที่จะพูดเรื่องนี้นะ ผมมีลูกสาว2คน ผม drop เรียนลูกสาวไปคนหนึ่งก็คือมานี่ตัวเล็ก
ตัวเล็ก อืม
เพราะว่าถ้าเกิดครูจะใช้ระบบการส่งอีเมลงานมา และให้พ่อแม่ช่วยปริ้นและพ่อแม่ต้องมาช่วยสอน ผมไม่ให้เรียนดีกว่า คือคุยโรงเรียนแล้วจริงๆเพราะว่าเราต้องทำงานและเราต้องมานั่งสอนงานแต่ละวันเนี่ยมันไม่ได้
<chuckles> ถูกถูก
ผมก็เรียกร้องเรื่องการเปิดวิดีโอ โรงเรียนอินเตอร์เขาบอกว่ามันเป็น privacy มันเป็นส่วนตัว ผมบอกอันเนี้ย มันไม่ใช่สื่อ คือถ้าจะถ่ายวิดีโอนี้แล้วไปลง YouTube ไปลง Facebook อันนี้ผมเป็นผมก็ไม่ยอมเหมือนกัน เพราะว่าลูกเราเป็นเด็กใช่ไหม
อืม
แต่ตอนนี้เราอยู่ในระบบวิดีโอคอลซึ่งมันเป็น one on one หรือ one on many ที่อยู่ในสภาวะจำกัด เราอยู่ในพื้นที่ Zoom หรือโปรแกรม Microsoft Teams แล้วก็ตามเนี่ย มันไม่ใช่การ broadcasting มันไม่เหมือนวันนี้ผมวิดีโอคอลกับอาจารย์ตุ้ม และผมเปิดให้ 900 700 800 ท่านมาดูพร้อมกัน แต่ว่า ถ้าจะหวงแหน privacy กับระบบวิดีโอคอล ไม่ได้ครับ มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องหวงแหน เพียงแต่ว่าตอนนี้ลูกสาวคนโตนะผมให้เรียน เพราะว่าตอนนี้เขาเยีย4แล้วก็ประมาณป.3
อืม
ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เกาะกลุ่มอยู่กับการเรียนแม้มันจะ drop ลงด้อยลง ความรู้ได้น้อยลง แต่เขาต้องฝึกการรับผิดชอบ 3 สุดท้ายฮะ อาจารย์ป้องกันการทุจริตยังไงฮะ
สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้วางแผนไว้คือจะลดการสอบ final เนี่ยเปอร์เซ็นต์ลดลง
โควิดมันมาสอนพวกเราจริงๆนะทำให้เราปรับตัวเป็นกระบวนการใหม่
ใช่ครับนี่เลยคือ new normal ที่จะต้องทำต่อไปนะครับ
New normal ต่อไปการศึกษาไม่ต้องวัดผลด้วยการสอบแบบเพียวๆแล้ว แต่จะวัดผลด้วยการส่งงานแทน
ถูกต้อง
ถูกไหมอาจารย์
เมื่อกี้เป็นคำถามที่ดีมากว่าเราจะทำยังไงให้รูปแบบการเรียนออนไลน์เป็นรูปแบบที่นักเรียนสามารถมีสมาธิอยู่กับเราได้ครบเวลา
อ่า
ก็คือที่เราจะต้องมานั่งออกแบบวิธีการสอน ให้มัน entertain ไปกับเนื้อหา ผมต้องมานั่ง
ทุ่มเทมาก
นักเรียนจะทำยังไงดีวะที่ทำให้นักเรียนเฮ้ยมันอินกับวิชาที่เรียนแล้วมันอยากจะเรียนแล้วไม่อยากจะออกจากห้อง ก็หาวิธีการโดยการผสานทุกๆอย่างทั้งระบบของการ
เออ
live cast เกมเอามาประสานกับระบบการเรียนมันก็เลยกลายเป็นห้องเรียนแบบนี้ครับหัวใจสำคัญของการเป็นครูคือการมาสอนหนังสือเพราะฉะนั้นหน้าที่หลักๆของเราควรจะต้องสอนหนังสือเวลาที่เรามีทั้งหมดเราควรจะต้องลงไปเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับรูปแบบการใช้ชีวิตของนักเรียนการเตรียมการสอนการเตรียมสื่อผมถามว่าแค่นี้ก็หมดเวลาของชีวิตแล้วการที่ไปทำอย่างอื่นนั้นมันเป็นการเบียดเบียนลูกศิษย์อย่างสูงคุณแค่ไปเยี่ยมบ้านคุณก็หมดเวลาแล้วเอาจริงๆผมบอกตรงๆเลย
อื้อฮือ อืม เราจะอยากได้เป็นวิชาเนี่ยก็ต่อเมื่อเราโตแล้ว
นั่นไงฮะ
เราอยู่ในงานแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องเติมเรื่องนี้ว่ะฉันอยากรู้เรื่อง AI เพราะว่าถ้ากระทรวงการคลังจะทำ
ครับ ใช่
AI แบบนี้จากขนาดนี้เนี่ยฉันจะต้องเรียนรู้เรื่อง AI แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเขาเรียกว่ามันมี purpose มันมี
ใช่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 
เป้าประสงค์มาก็จะมาเรียนแต่การเรียนการสอนในระบบเนี่ยเหตุผลที่เด็กไม่ได้รู้สึกอยากแบบนั้นผมว่าเป็นเพราะเราไม่ได้บอก
ใช่ใช่ใช่
purpose หรือเราไม่ได้สร้างความรู้สึกให้เขามี purpose
ในระบบการสอนออนไลน์ เราต้องยอมรับก่อนว่าทุกวันนี้เราไม่พร้อมหรอก แต่เราต้องบริหารงานโดยความไม่พร้อมไปก่อน ด้วยเหตุว่าการศึกษาเนี่ยโรงเรียนปิดก็จริง
อืม
แต่ความรู้ถ้าเกิดอย่างที่พี่หนุ่ยบอกตอนเริ่มต้น ซึ่งถ้าเกิดคนไม่พร้อมเรียนผ่านทีวีได้ นะครับ
อา
ถ้าไม่มีทีวีมีคุณครูไปดูแลสัปดาห์ละครั้ง ถามว่ามันดีเหมือนเดิมไหมตอบเลยครับ
อืม
มันไม่ดีหรอกครับ มันไม่ดีเหมือนเดิมแน่
เออ มันดีเหมือนเดิมไม่ได้อา
แต่ณ ตอนนี้จำเป็นต้องทำเราต้องเปลี่ยน mindset ครับเลิกคิดลบณสถานการณ์นี้ไม่มีสิทธิ์
มันต้องทำแบบนี้ไปก่อน ถูกต้อง ใช่
ที่จะไปมัวแต่ทะเลาะกันว่าไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่เอาไม่ได้
คุณจะพูดเพื่อที่จะไม่ทำไม่ได้ แต่ถ้าคุณจะต้องทำอะมันเป็นวิธีเดียวในเวลานี้ที่คุณจะสามารถเอามาชดเชยการสอนซึ่งมันไม่เท่าเดิมหรอกแต่คุณต้องทำให้ดีที่สุดในเงื่อนภายใต้เงื่อนไขที่มี
ใช่
คือการสอนออนไลน์เนี่ยนะมันณวันนี้คือความจำเป็นแล้วแต่มันต้องเลือกมันทุกวิชาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลที่ต้องการและ ระดับของผู้เรียนด้วยนะครับครูตู้คือจอทีวีเนี่ยนะครับ
จอ DLT เนี่ยการศึกษาทางไกลเนี่ย
ใช่ ย้ำเลยว่ามันดีแต่ต้องมีโค้ชคอยสรุปต้องมีอาจารย์มาคอยสรุปและตั้งคำถาม